สวัสดีค่ะ เพื่อนๆสวัสดีค่ะเช้าวันจันทร์นะ เป็นไงบ้างคะวันที่ยี่สิบสามแล้ว วันนี้เป็นวันพระนะคะ จิมมี่ก็ตื่นตั้งแต่ที่สี่กว่า ที่สี่กว่าแล้วก็ เตรียมตัวนะคะเตรียม กับข้าวนะคะแล้วก็ได้เดินจงกรมนะคะเดินออกกำลังกายด้วยแล้วก็ได้เดินจงกรมแล้วก็ได้นั่งสมาธินะคะอันนี้ก็เดี๋ยวก็จะเตรียมตัวไปวัดกันนะคะเตรียมเตรียมตัวไปวัด ทำกับข้าวใส่ปิ่นโตเรียบร้อยแล้วนะคะก็เพื่อนๆก็คงจะ ได้ทำบุญกันนะคะ สิ่งดีๆทำสิ่งดีๆนะคะก็จะได้ มีความสุขกันนะคะทุกๆคนเลยนะคะกับ ในช่วงของการที่เราจะต้องอยู่บ้าน ช่วงโควิดนะคะเราอยู่บ้านแต่ว่าเราก็สามารถที่จะทำ สิ่งดีๆได้นะคะการสร้างบุญสร้างกุศลก็เป็น คุณธรรมนะคะอย่างหนึ่งนะคะที่ ไม่มีอะไรที่จะมาหักล้างได้นะคะมันก็จะติดตัวเราไปตลอดเลยนะคะ นะคะจิมมี่ก็ออกมาชวนดื่ม Coffee Plus เช้าๆเพื่อดูแลสุขภาพนะคะเหมือนเดิมนะ เหมือนเดิมเหมือนเดิมนะคะเหมือนเดิมนะ อะไรอะไรก็เป็นคนเดิมเหมือนเดิม สวัสดีผู้ที่ดูย้อนหลังแล้วก็ที่ดูอยู่นะคะจิมมี่จิมมี่นะ Monthip Promdontree ฉันโชคดีฉันกล้าคิด ฉันกล้าทำนะคะฉันกล้าไลฟ์สดฉันรวยนะคะวันนี้วันพระนะเออนะคะก็ได้ไปทำบุญกันนะคะ ทำกับข้าวมีอะไรเราก็เอาไปนะคะเล็กๆน้อยๆ เพราะว่าไปที่วัดของกินเยอะไปหมดเลยนะคะเราก็หิ้วปิ่นโตกันไป กับข้าวอย่างหนึ่งก็ได้นะให้เราได้ทำบุญได้ตักบาตร แล้วก็มีความสุขสบายใจนะ แล้วก็ได้แผ่เมตตาด้วยที่สำคัญนะได้แผ่เมตตาให้กับ บรรพบุรุษของเราญาติของเรานะคะโคตรของเรานะคะ ผู้กำเนิดเรานะคะแล้วก็ผู้มีพระคุณกับเรานะ คุณพ่อคุณแม่ครูบาอาจารย์ทั้งหลายคุณพระคุณเจ้าหลวงปู่หลวงพ่อ นะ ดีนะคะ เอามาดื่มนะคะดื่ม อืม ผู้มีบุญทุกๆท่านเลยนะคะจิตใจสะอาดจิตใจสงบมีความสุข บุญนี่แหละค่ะที่จะช่วยให้เรานี้ได้อยู่ร่วมกันจรรโลงกันไว้ ช่วยกันจรรโลงกันเมตตากันนะ จิมมี่จิมมี่จิมมี่เพื่อนของคุณคนนี้นะคะก็ออกมาพบกันทุกวันเลยเช้าๆเวลาเจ็ดโมงวันนี้ก็ออกมาเร็วนิดนึงนะคะเพราะว่าเดี๋ยว เข้าไปวัดนะคะไปวัดก็จะทำพิธีสวดมนต์ไหว้พระนะคะ ไหว้พระรับศีล แล้วก็ถวายอาหาร นะประเคนอาหารนะคะ ก็รับพร แล้วก็กรวดน้ำอุทิศนะคะแล้วก็ขับ ฉันโชคดีนะคะ Monthip Promdontree ฉันโชคดีฉันกล้าคิดฉันกล้าทำฉันกล้าไลฟ์สดฉันรวยนะคะ เพจของจิมมี่ชื่อว่า Monthip Promdontree นะคะฉันโชคดีฉันกล้าคิดฉันกล้าทำฉันกล้าไลฟ์สดฉันรวยนะคะเพื่อนๆหลายๆคนก็ได้รู้จักจิมมี่แล้วนะ Monthip Promdontree Monthip Promdontree ฉันโชคดีฉันโชคดีฉันกล้าคิด ฉันกล้าทำฉันกล้าคิดฉันกล้าทำฉันกล้าไลฟ์สด ฉันรวย เช้าๆเราออกมาเจอกันเพื่อที่จะให้เพื่อนๆทุกคนได้นึกถึงเช้านี้เราได้ดื่มอะไรหรือยัง เช้านี้จิมมี่ดื่มน้ำไปสองแก้วแล้วนะคะดื่มน้ำมะนาวนะดื่มน้ำอุ่นค่ะแล้วนี้ตามด้วย Coffee Plus นะคะนี่เนี่ย Coffee Plus กาแฟเพื่อสุขภาพนะคะ เรามาดูแลสุขภาพกันนะดูแลสุขภาพกันนะคะ สิ่งดีๆนะคะอันนี้คนที่ทานเจก็ทานได้นะคะเป็น Coffee Plus ผสมโสมช่วยบำรุงสุขภาพด้วยแล้วก็ครีมก็จะเป็นครีมที่ทำจากถั่วเหลืองนะคะเป็นครีมทำจากพืชนะคะดังนั้นไม่ต้องกลัวนะคะไม่ต้องกังวล เช้านี้คุณยิ้มหรือยัง อาหารอากาศ ออกกำลังกายอารมณ์อุจจาระเช้านี้อุจจาระหรือยัง เช้านี้ยิ้มหรือยังเช้านี้ได้เอาอะไรให้กับร่างกายหรือยังได้ใส่อะไรให้กับเซลล์ ร่างกายสำคัญเนี้ยที่พาเราไปนู่นไปนี่ไปนั่นเนี่ยช่วยให้เราได้เคลื่อนไหว ช่วยให้เราได้ทำในสิ่งที่เราอยากทำเนี่ย นะคะ อาหารเราได้ให้อะไรบ้างน้ำนะคะวันหนึ่งอย่างน้อยต้องสองลิตรนะคะ อะไรอีกอารมณ์แจ่มใส <coughs> อาหารอากาศอารมณ์อากาศก็ต้องออกซิเจนเห็นไหมคะเห็นไหมคะเห็นไหมเนี่ย ออกซิเจนออกซิออกซิเจนออกซิออกซิเจนเห็นไหมคะนี่นี่คือออกซิเจนนะคะที่มีต้นไม้เนี่ยดังนั้นก็จึงรณรงค์ให้ทุกคนเนี่ยปลูกต้นไม้เห็นไหมคะไม่ทำลายต้นไม้ไม่ทำลายป่าเพราะว่าต้นไม้เนี่ยจะให้ออกซิเจนนะคะสีเขียวเนี่ยนะ เห็นไหมต้นไม้ไหวต้นไม้ตอบรับเลยจิมมี่พูดนะ อาหารอากาศออกกำลังกายอารมณ์อุจจาระนะคะ ออกกำลังกายก็สำคัญ เพราะว่าการออกกำลังกายจะช่วยให้กล้ามเนื้อเนี่ยเคลื่อนไหวตัว แล้วก็จะแข็งแรงนะคะ การออกกำลังกายทำซ้ำๆนะคะทำให้กล้ามเนื้อ ทำให้เซลล์นะคะเคลื่อนไหวนะคะเคลื่อนไหวเลือดลมไหลเวียนนะคะ กล้ามเนื้อนะคะก็จะเฟิร์มขึ้นแข็งแรงขึ้นนะคะนะ เช้านี้นะคะจะมีมีคำคมนะคะคือว่า จะมีว่านะ หินผาเนี่ยนะคะหินน่ะ ว่าหนักแล้วเนี่ยนะ หินที่หนักที่สุดเนี่ย ให้เอามาไว้นะคะที่ตัวเราที่ใจเราเนี่ย เพื่อที่ใจเราเนี่ยจะได้หนักมากกว่าหินหลายร้อยเท่า ให้รู้เลยว่าหินเนี่ยหนักแค่ไหน ถ้าใจเราหนักแน่น ดังหินผาหรือมากกว่าหินผาเนี่ยเพื่อนๆก็ลองคิดดูแล้วกันว่า เราจะเป็นยังไงเราจะเป็นคนโชคดีแค่ไหนนะคะ สำคัญมากที่สุดเลยไหมใช่ไหมสำคัญมากนะ ความหนักแน่นนะคะที่ ต้องช่วยกันนะต้องช่วยกันรณรงค์ต้องช่วยกัน พูดต้องช่วยกันประชาสัมพันธ์ต้องช่วยกันให้กำลังใจกันนะคะเพื่อให้เกิด สิ่งนี้ขึ้นให้ได้ในจิตในใจนะคะคือความหนักแน่นนะ คำว่าหนักแน่นเนี่ยมันจะมีความหมายไปเยอะครอบคลุมได้เยอะเลย เช่นการยืนหยัดก็ต้องอาศัยความหนักแน่นของจิตนะคะ การยืนหยัดการอดทนนะคะก็ต้องอาศัยความหนักแน่นนะคะ การมีเมตตาก็ต้องอาศัยความหนักแน่น การให้อภัยก็ต้องอาศัยความหนักแน่น ความสามัคคีนะคะ ทุกอย่างเลยนะคะความรักนะคะ การให้ต้องอาศัยความหนักแน่นทั้งนั้นเลยนะคะ ก็ วันนี้วันพระจิมมี่ก็โชคดีนะคะ อะไรที่เป็นสิ่งดีๆเราก็เอามาพูดเอามาแบ่งปัน เพื่อที่ เพื่อนๆเราที่เขาชอบเราที่เขาคอเดียวกับเรา เขาจะได้เอาไปใช้เอาไปเป็นแง่คิดเอาไปเป็นประโยชน์ได้นะคะ ก็คือให้เป็นประโยชน์ให้เกิดประโยชน์สูงสุดต่อตัวเองและต่อผู้อื่น โอเคนะคะจิมมี่ก็จะเตรียมตัวไปวัดแล้วนะคะก็ได้พบกับเพื่อนๆนะคะวันนี้ระยะเวลาไม่ไม่นานนะคะ แต่ก็ได้ประโยชน์ใช่ไหมคะ อย่าลืมนะหาอะไรดื่มนะคะเช้าเช้า สำคัญที่สุดเลยคือเซลล์เราต้องมีอาหารนะคะต้องให้อาหารไม่ว่าจะเป็นน้ำ หรือจะเป็นอาหารหรือจะเป็นอาหารเสริมบำรุงสุขภาพนะคะ นะคะจำเป็นต้องดูแลเซลล์นะคะ และพบกันอีกนะคะจิมมี่จิมมี่ Monthip Promdontree ฉันโชคดีฉันกล้าคิดฉันกล้าทำฉันกล้าไลฟ์สดฉันรวยนะคะจิมมี่นะ แคป โอเคเลยนะคะ